สวัสดีค่ะ เปิดเลี้ยนมือแรก <laughs> อ่อนอีละอีอีอ่อนอลงมนเสียงซอละเมื่อได้ฟังยามได้ ออดอ่อนละเสียงซอบาดใจจากแฟนผู้ใดเพิ่นสีส่งตามลม อยากเดละอยากมาเห็นหน้าคนคอยเข้าตาอยากเห็นหนุ่มตากลม แววแต่เสียงไอ้สีซอฝากลมแววแต่เสียงไอ้สีซอฝากลมอยากพออยากชมละคือสิเป็นบุญตาคนคอยท่าเขาหลงมนเทพีคนคอยท่าเขาหลงมนเทพีก็ได้ไงมือนี้ก็ซอไอายส่งมาเหมือนกับว่าโดนนักจะงั่งอย่างว่าเป็นคำหลงห่วงน้ำแรงเศร้าสาวหลายบ้านก็คือกันนอพีสาวหลายบ้านก็คือกันนอพีสะบนสองปีก็ซอไอายบ่ดังหรือหากตั้งใจเปลี่ยนให้หันยันว่าเป็นอันกินห่วงน้ำซออายมนมัดใจละอ่อนอีออเป็นตาอ่อนสอนละอ่อนอีอ่อนอี สักสายไล่ห่าวแท้พี่ สักสายไล่ห่าวแท้พี่จังเมนไอายสีบานดีแท้นอ ซอเอ้ยน้องลงมนเสียงเจ้า อยากเด้อยากเอามาเป็นเจ้าของแท้ละน้องเอาคนสีมาเป็นเขยอีพองเอาคนสีมาเป็นเขยอีพอมาใบอ่อนๆละสีซอของนอน เสียงซ้อนยามนอนยามนั่งเสียงซ้อนยามนอนยามนั่งมาเป็นบากข้างบ่ยามอายบ่สีฟ้าวแม่พี่สีทรงตามลมฟ้าวแม่พี่สีทรงตามลมส่งมาใจคนรอส่งซ้อเสียงซึ้ง ส่ง ซ้อ น่าเสียงเอเสียงเอ
หลงมนคนสีซอ จากคุณครูปานนะคะ
คอยลืมร้องอีกตีใหญ่
ผลงานเพลงไหนอีกต่อไป
ยักแล้ว
ลมสาคนหลายใจจ้า
กระบางสันในเมคุณครู่ก็ได้ใช่สิได้เป็นเปิดเลี้ยนไหมหรือว่าเขาที่เขาทาง
ห่าวเนี่ยจักหน่อย สายลมเดือนตุลาออกพรรษาพัดมาตึงตึงหัวใจสาวหน้าคนหนึ่งเฝ้าคิดถึงคนหาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เฒ่าเพิ่นเคยบอกว่าอ้ายลมแบบนี้เอิ้นว่าสายลมสาสาอย่างหนอสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาทีหรือดีคนคอยวีวา จำคำอ้ายสัญญาใจให้ไว้ก่อนลาไปอยู่เมืองนานแล้วนะคือบ่มาดังสัญญา ใจ โทรหาไอ้ใส่บะว่างจากเถือโทรหาไอ้ใส่บะว่างจากเถือโอ้เดี๋ยวเหลือเจ้าจะเล่นเสร็จตัวคนโหว่าเงาข้าไอ้ว่าเขาก็ข้องเอืองสิขอไปเมื่อไปอยู่นั่งกับน้องสายลมตองตีเตือนใจว่าหอดแล้วนะหอดย่ำแล้วนะแต่โตไอ้บอกคือ เมื่อวันซืนน้องตื่นคำคนซาว่าไปพ่อหน้าอยู่หน้าบิ๊กซี สิ่งมอเตอร์ไซค์สอนผู้สาวหน้าตาดีดีหยอกกันจูจีน้องฟังแล้วสะเทือนใจ โทรหาอายโทรเท่าใดก็บ่ติดเห็นมือถือผิดน้องแห่งคิดวุ่นวายมีคนเขาบอกว่ามือถือหล่นคนหลายใจบอกคอยรับสายคันหูว่าไผ่โทร มา ดูที่ท่าสัญญาไอเปลี่ยนดูที่ท่าสัญญาไอเปลี่ยนสายลมเวียนมันคงสัตว์ฟองว่าแฟนน้องเปลี่ยนทาง สายลมครางเมื่อออกพรรษาเหมือนลมพัดสาว่าไอมีแฟนใหม่ บอกน้องผู้คอยอยู่นะให้ลืมไอสาคงมาหาบ่ได้ สายลมพัดสาคนหลายใจ คนเว้าใส่จะน้องมีน้ำตา สัญญาฮักหอของลมสัญญาฮักหอของลมฟังเสียงร้องตึงตึงคนซาอยากให้ไอ้หมายืนยันไกลๆจากมือใดบ่นอนน้องจะรอผลพอหน้าอายจะอยู่หรือไปก็จะได้ยินจากปากอายปากในลมสลายสาคนหลายใจอยากอายบ้าน สาคนหลายใจ อยาก อาย บ้านเนี่ย
ลูกข้อพูดตามมาดีแท้
กูแตน
โอ้ ขอโทษเปิดเทอมไม่ค่อยลืม
อันนั้นชื่อตอนเป็นกะลี
โอ้ ครูปางสวัสดีค่ะ
ครูแตนสวัสดีค่ะ
เอาเดี๋ยว
ไม่หยังไม่หยัง
สากโรงเรียนตีนี่
เอา
เอาไอ้สากโรงเรียนแหม
เอ้า มันเม่มหลากสีตอนนั้นน่ะ
จัก โรง โอ้ยตาย
โอ้ยกระจังสีเนี่ยเห็นมันเป็นห้องเลี้ยนห้องหยังเนี่ย
กูว่าอยู่ โรงเรียนหามันจะมาเป็นตะอุ่นเถอะฉันดิ
<laughs> กูว่ามันเย็นตาโฟว่ากันนะหลายสีให้
อย่างนี้แหละเปิดเทอมใหม่
<laughs>
ร้องเพลงก็เข้าคีย์เน่ไม่เข้าคีย์เน่ ชุดก็เกียบใส่ไม่ได้ดูสิคุณครูแตน
เอาหมุนสิหมุนสิโอ้ยกระโปรงทำไมเอาขึ้นไปสูงจังเลย
อุ้ยตอนแรกเอาไว้ตรงนี้เนี่ยมันคาคิโพ
อ๋อเหรอ
จ้า
ก็เลยขึ้นไปมันปกปิดใช่ไหม
ใช่แล้ว
เดี๋ยวดูหน่อยดูหน่อยนี่
อะไร
ยศอะไรนี่ยศอะไร
หยุดเคจา
อีห่ามันเพลงต้นนั่นน่ะ
กูคิดไม่ออกไม่รู้ยศอะไร
ดูสีส้น
ดูสิแต่งชุดอะไรนี่ทำไมไม่ใส่ชุดข้าราชการ
เอา มึงใส่ชุดวันไหนนี่
วันจันทร์
ที่กูนึกว่าวันพุธ
อีห่า
กูใส่ชุดผิด
เห็นไหมมาโรงเรียนทีไรดีกว่าผอ.จะออกมาแต่ละทีนี่โอ๊ยจะว่าเสร็จสวยเพนไง
วันไหนวันนั้นให้แต่เรามารอ
เออ
ทำไมไม่มาสักทีนี่ผอ.นี่
ไม่รู้เหมือนกัน จะไม่ได้เอิ้นใส่หม้อนึ่งนู่นเหรอถึงจะได้ออกมา
ผอ.ขา
อพอ
ผอ.
เออพอ
ออกมาเร็วด่วนค่ะมาทำงานช่วยกันเร็ว
พอ
หมาต้นนั้นนะ
เหมือนผอ.จะออกมาแล้ว
ออกทางไหน
สวัสดีค่ะ
เล่าซื้อแม่ใหญ่แดง
ผอ.เสียงใหญ่จังเลย
ตำแหน่งประชาสัมพันธ์
นี่นี่นี่
ศูนย์กระจายข่าวสาร สืบแกงป่านโคนัน
นี่นี่นี่
เป็นหน่วยสอดแนม สอดน้ำเนมน้ำหัวบาน ยืนในวงการ ว่าวพื้นลูกคน ตอนข่อยเรียนม.3เราเห็นข่อยสอนผู้สาวกลับไปสอแม่เฮาลูกเจ้าสิโจบบ่พ่อแต่ข่อยเรียนจบแล้วไข่ยังถามต่อบ่เครียดสิเหตุงานบ่
อะไรพอ
คือนอนเป็นเบิดมือแท
ทำอ้ยู่ค่ะ
ห้วยมันเป็นจังใดล่ะแม่ใหญ่อันนี้แม่คือมายากนำแท้ชีวิตของผู้อื่นสืบเก่งเว้าเก่งเรียนรู้ทุกวันคืนเดี๋ยวสิได้ซื้อ ระวังไว้ไม่ใหญ่แดง อ้าวฮานี่มาฟังเรื่องแม่ใหญ่ข้างบ้านว่าลูกหลานผู้อื่นบ่ดีลูกตัวตีดีเบิร์ดสู้
สู้อย่างสู้อย่าง
งานก็ยากอีหลีลูกอีนี่ขี้ข้านไปเรียนบ่เบิ่งลูกเจ้าของอยู่เฮียนรักหอดเขาได้เราไปขาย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 พอหลานไปขายลงหูพอก็หูหรือว่าอีหลีลูกตัวตีดีเบิร์ดสู้ยาก
พอลิ้นรัวเหรอคะ
สู้อย่าง ปีสัวเบิร์ดปี
เออ
ให้มันคอยนี่ล่ะ สัวเบิร์ดปี ให้มันคอยนี่ล่ะ อาจารย์ทุกท่านโรงเรียนเบน ฟ้อนพอลองพอหน่อย เล่าซื้อแม่ใหญ่แดง
นี่บอกไม่ใช่แดง
ตำแหน่งประชาสัมพั น ศูนย์กระจายข่าวสาร สืบเก่งปานคุยนั้น
โคนันโคนัน
คนนั้นคนนั้น
เป็นหน่วยสอดแนม สอดแนมแนมน้ำหัวบาน ยืนหนึ่งในวงการ มักผักคน
โอ้
ตอนข่อยเรียนม.3เราเห็นข่อยสอนผู้สาวกลับไปสอนแม่เฮาลูกเจ้าสิโจบอพอแต่ข่อยเรียนจบแล้วก็ยังถามต่อว่าคิดสิเหตุงานบ่
เป็นหยัง
คือนอนเป็นพัดมือแท้ ห้วยมันเป็นจังใดละแม่ใหญ่อันนี้นะคือปัญญาตั้งแต่ชีวิตของผู้อื่นสืบเก่งเบาเก่งฉันรู้ทุกวันขึ้นเพื่อที่ได้ถึง ระวังไว้ไม่ไงเด้ อ้าวหานี่มาฟังเรื่องในไอ้ข้างบ้านว่าลูกหลานผู้อื่นบ่ดีลูกตัวตีดีเบิด ผู้มีนั่นพยานอีลีลูกอีนี่ขี้ข้านไปเรียนว่าเบิ่งลูกเจ้าของอยู่เงี้ยลักหอดเขาในเราไปขาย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 เอาขายบันไม้ลงหูเจ้าบอกหูหรือโง่อีลีลูกตัวตีดีเบิดสุยัก เบิดปีเบิดปีสัวเบิดปี นี่มันข่อยนี่ล่ะ สัวเบิดปี นี่มันข่อยนี่ล่ะ สัวเบิดปี นี่มันกูนี่ล่ะ อ่ะท่านรองทุกท่าน เสือบั้งไฟกันหน่อยแล้ว สวัสดีทุกท่าน
สวัสดีท่านรองค่ะ
ท่านอาจารย์ทุกท่านที่เฝ้ายามหน้าโรงเรียน
เปิดเทอมใหม่แล้วผอ.ก็ยังไม่มาอีกเหรอคะ
ค่ะ
โอ้ยมันเพิ่งหายโควิดอีพอน่ะนะ ว้าย
วาย
อะไรอะไร
นี่แหละ
What happened?
บ้
ไป
ฮะ
านคุณ
Home sweet home
อ๋อ
ไปไม่กลับหลับไม่ตื่นฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น
โอ้ยตายแล้ว
ท่านผู้ไป
ทำไมโรงเรียนเราทาเมนเผานักเรียนตัวเองเป็นสีลัว
ไม่อันนี้คืออาคาร3
อาคารสามไม่เรียนอะไรคะ
ไว้เรียนวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์เรื่องเกี่ยวกับการทำอะไรคะ
วิจัยหมอใหญ่
<laughs> โอ้ย
ทาสีอะไรนี่กูนึกว่าขนมชั้นอ๋อไปแล้ว
โรงเรียน อ้าว
ไปแล้วไปแล้ว
ทำไมเราย้ายโรงเรียนย้ายพิกัดเร็วจัง
อันนี้ห้องวิทยาศาสตร์
โอ้ยโรงเรียนเราไฮโซซะเหลือเกินนะ
ทำ
จ้า
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ฮะ
เรียกผอนี่ผอไม่มาหรอก episode หน้าผอถึงมา
หรอคะ
แมนค่ะมันเพิ่งเซาโควิดค่ะ
อุ้ย
ละ
นี่
ฮะเกิดอะไรขึ้น
รองผอ.
อย่ามาใกล้นะคะฉีดอันวัคซีนหรือยังคะ
เออ
เอ้ยเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องวัคซีนขอคุยเรื่องอะไรนี่การแต่งกายของ
เอาเรียบร้อย
ท่านผอ.กำชับมากับรองผอ.นี่
ยืนตรงยืนตรง ทั้งหมดแถวต้อง
โอ้ยบักรองผอ.พี่ปอบ หือจะเป็นฝึกไหล
ไม่ยังครับท่านรอง
เข้าไปเป็นทหาร
เอาก็จะตรวจเครื่องแต่งกายพวกเราก็แต่งเต็มที่แล้วไงไม่ผิดระเบียบตรงไหนทุกอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
อืม
ค่ะ
กฎหมายมองได้ให้ถามเนี่ยค่ะ ข้าเจ้าบ่ให้ใส่เด้อกันยังสีเถ่าเก้าแห้ง
เออ
มันหายค่ะหมาน้อยเอาไปง่ายหมด
เข็มขัดอะไร
ขอถามหน่อยค่ะท่านอาจารย์ปาง
ค่ะ
ตั้งเกิดมาแก่หรือแก่แล้วเกิดมาตั้งมาเกิดคะ
ขอทวนคำถามอีกรอบค่ะ
เกิดมาแก่หรือแก่มาเกิดคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
ค่ะ
ตอบ
น่าจะแก่แล้วค่อยมาเกิด
โอ้ยโรงเรียนของเราในช่างวุ่นวายขนาดท่านอาจารย์ทั้งหลายทั้งปวงนี่ไม่ติดเครื่องแต่งกายรู้ไหมมันเหมือนอะไร
เออ
เหมือนอะไร
เหมือนอะไร
พี่อบต.ถึงจะไม่หล่อแต่ก็ของไง
ว้าย
โอ้ย
อย่าไปจับตรงนี้
จะจับทำไม
ตรงนี้เขาไม่ให้จับเขา
อ๋อ
เออ
ไม่ได้ให้จับตรงนี้
โอ้โห
โอ้ยอาจารย์
อะไร
แตนเขาไม่ให้มา จับของลับกันที่นี่
ไม่ได้ไม่ได้
เราเป็นอาจารย์ผู้หญิงถ้านักเรียนเห็นว่าเราบายหำอาจารย์ชายเขาก็จะมาวุ่นวายกับเรา
เออ
อ๋อ
นี่พูดอย่างนี้อยากบายน้ำเขานะเนี่ย
โอ้ยอาจารย์ไม่เคยบายหรอกอาจารย์แม่ชี
โอ้โห
โอ้
โอ้
โอ้ยอย่าเอามืออาจารย์ออกนะ
ทำไมท่านรองเป็นแบบนั้น
โอ้
เอียงขวาซะด้วย
โอ
เศร้าเนี่ย
้
โอ้ยต้องขอบคุณอาจารย์แตนจริงๆ
โอ้ ย
ที่ดูแลความสุขทางเพศให้กับท่านรองผอ.วันนี้
นี่ผอ.
เออ
ทรงผมทรงอะไรคะนี่
อาจารย์ปาม
คะ
วันนี้ผอ.นั่งตากพัดลมอยู่ด้านหลัง
นี่ เออกูนึกว่ารังผึ้งหลวง
มันเลยมาด้านเดียวหมดเลย
ผมอะไรเซอย่างขนาดนั้น
ฮะ
ดูสิ
ทำไมว่าเหมือนผมเป็นเหมือนอบต.ชุดราชการเต็มที่มันจะเหมือนอบต.ได้ยังไงท่านรอง
จะไม่เหมือนได้ยังไงติดเครื่องประดับก็ไม่เรียบร้อย
เออ
แล้วหนำซ้ำห่างกันมาไม่กี่วันนี้ไปสุดที่แล้วยังไม่อ้วนขนาดนี้เลย
โอ้ย
อืม
ระดับผู้บริหารมันต้องอ้วนปึงปรัง
โอเคอ้วนไม่เป็นไรแต่ว่าของใหญ่ก็โอเคอยู่
โอ้ มันต้องหาเสียงนะถ้าว่าเป็นมันจะลงสมัครได้ไหมล่ะถ้าลาจากครูไปเป็นอบต.น่ะนะ
ของ
พ่อล่าออกนี่ล่ะ
ไปเป็นอะไร
ไปเป็นอบต.
ลองหาเสียงดูไหม
ลองหาเสียงหน่อยสิ
สวดสวดนะปตสวดสวดสวดนะพี่น้อง
ค่ะ
เรามาดีพี่น้องประชาชนทั้งหลายนะ
โอ๊ย
กูบอกกาแม่มันเด้อ
ท่านรอง ใครจะไปเลือกท่าน
เอาทำไมมันหาเสียงต้องมีอำนาจมีความที่ว่าคำพูดที่หนักแน่นเขา
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเศร้าเศร้าเศร้าถ้าจะพูดอย่างนี้นะไม่มีคนกาหรอก
จะเชื่อถือเรา
อืม
ไม่มีคนกาใช่ไหม
เขา
มีแต่คนไล่ออก
พี่คนไล่นี้แหละ
เออ เขา
อย่าพากเสียงอย่างนี้เอาเสียงน่ารักน่ารักแบบ
แบ๊ว
อาจารย์สอนภาคภาษาญี่ปุ่นแล้วแหม
เออเออเออ
ไอ้พี่ทองหลายนะ
โอ้ยที่คน
กูนึกว่าปัญญาอ่อน
จำชื่อโรงเรียนเราได้ไหมฮะ
ได้
โรงเรียนอย่างไรเหรอ
โรงเรียนเราชื่ออะไร
คิมิลิโตมาโดนินนาตาสิพงเลตึงตึงตะปะตันละสปะดอย
เอบีซี อีบีซีอีซีซี ซีซี
โอ้ย โรงเรียนเราชื่อโรงเรียนยาวที่สุดในประเทศไทยแล้ว
เออ
เป็นโรงเรียน International ญี่ปุ่น School
เออ
ท่านรองท่านครูทั้งหลายครับ
ว่าจากไหนคะ
ค่ะ
ใน EP แรกเราเป็นประเพณีออกพรรษา
ฮะ
นักเรียนเราไปทำบุญทำทานได้บุญกุศลสนุกสนานเพราะเพาะผิวกับบุญประเพณี
ใช่ค่ะ
ใช่
รู้ไหมว่าต่อไปนี้จะเป็นประเพณีอะไร
โอ้น่าจะเป็นบุญข้าวสากเอา
บุญข้าวสาก
ข้าวสากแม่บึกตี
ไม่ครู รักษาการนี่ดูท่านอาจารย์ปากนี่เหมือนคนหิวโหยไม่มีคนทำบุญไปให้สักที
ดูสิเสื้อรีดไหมนี่
ออกงานบ่อยก็รีบหน่อย
ไม่ได้ดี
เออ
อย่าขี้ค้านหลายงานเยอะน่ะนะ
เออ
เอาจะเล่าเรื่องอะไรนี่
จ้างเขาหน่อย50 บาท100เขาก็รีดให้แล้ว
เออพูดเรื่องมึงไม่รีดเสื้อ
เอาไปตากห้อยไว้ตามกำแพงรั้วน่ะนะ
อุ้ยจุก
นมเหี่ยวนมหยางอะไรน่ะนะถ้าขี้เกียจ
ค่าตัว ค่าตัวกูได้เขากล้องสองอันนึงเม
ก็สมฐานะอยู่
เดี๋ยว
ว่ายังไงคะ
จะไปงานใช่ไหม
ไปงานยังไงเมื่อกี้น่ะเขาไม่ให้เข้าเดี๋ยวเขาตรวจวัคซีนน่ะให้
ใช่
นี่
ท่านผอ.ท่านรองตอนนี้นโยบายของรัฐบาลต้องให้นักเรียนฉีดวัคซีนทั้งหมดเลย
ก็นักเรียนฉีดก็ดีแล้ว
เพื่อความปลอดภัยให้ทั้งครูและนักเรียนจะได้เปิดเทอมเป็นการภาคเรียนต่อไป
ค่ะ
เอาอย่างนี้
เพราะ
ขอให้
เอาอย่างนี้
ฉะนั้น
โชคดี
นี่ฉีดมาแล้วพวกเราก็ฉีดมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ฉีดมาแล้วเหมือนกันค่ะ
แล้วท่านรองฉีดมาหรือยัง
ฉีดก็ตายไม่ฉีดก็ตายไม่ฉีดหรอก
อ้าว
ทำไมท่านรองพูดเหมือนหมาจังเลย
โอ้ยท่านพอ ท่านอาจารย์แตนต้องเข้าใจนะท่านรองนี่ไม่อยากฉีด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ทำไมล่ะ
ต้องฉีด
ตั้งแต่กินยาความดันนี่ก็หลายพอแหงแล้วอย่าให้
รู้ไหมว่ากฎหมายใหม่ถ้าไม่ฉีดวัคซีนสามารถไล่ออกจากการเป็นข้าราชการเลย
ตายแล้ว
ต้องยอมฉีด
ต้อง
โอ้ย
เดี๋ยว
สัมพอเนาะอีพอมันเป็นติดโควิดอยู่โรงพยาบาลตอนนี้
ใช่
ต้องฉีดยาก่อนใช่ไหม
โอ้ย
ใช่
จะมาฉีดอะไรอีก
ต้องฉีดตอนนี้เลยค่ะ
ต้องฉีดต้องฉีด
ไปนอนลง
เราไม่มีแพทย์สนาม
ท่านผอ.ไม่ต้องคิดยากทาง
ฮะ
ไปนอนลง
โรงเรียนเรามีทีมงานสาธารณสุขมาตรวจสอบอย่างดี
โอ้ย ขอยี่ห้อดีๆหน่อยได้ไหม
ได้จะเอาอะไร
อะไรคะ
ซีโนแวค
โอ้
ทำไมไม่เอาซีรีแลก
โอ้ยซีโนแวคแหละดีที่สุดในประเทศไทยแล้วก็สั่งมาเยอะสุด
หรือว่าผอ.จะเอาไฟเบอร์
ไฟเบอร์ก็ดี
ไฟเซอร์ไฟเซอร์
เอาเหรอ
เอามาทำไมไฟเบอร์มันจะไปขี้หมดคืนเหรอ
อีฮา
โอ้ยจะมาฉีดให้ลองได้ยังไงไม่ฉีด
ไม่ได้ไม่ได้ท่านผอ.
เดี๋ยว
ต้องฉีด
โอ้ย
มานี่เด๋ยวกูฉีดอันนั้นให้
อะไรอีกี
นี่
อันไหน
ไวอาก้า
โอเค ลองก็อยากมีเมียอยู่
ท่านรองโรงเรียนเรามีสาธารณสุขมาแล้วนะวันนี้
ฉันสูงในอีกเราไม่มีเงินจ้างงบเราหมดแล้ว
อ้าวคุณครูพยาบาล
ต้องฉีดต่อ
นี่คุณครูพยาบาล
นี่
อีปอบนี่มึงเห็นหลายตำแหน่งหลาย
คุณครูเต้นนี่
กูเป็นพยาบาลอีกแล้วเหรอ ค่อยไปเรียนพยาบาลมาแล้ว
ถูก
เออ
สูตรควบกันเลย
อุปกรณ์มีไหม
มี
อ้าวเตรียมมา
เดี๋ยวรอสักครู่นะรอสักครู่
ท่านไม่ต้องห่วงอุปสรรคทุกอย่างในการฉีดวัคซีนมันเป็นผลข้างเคียงอยู่แล้ว
ท่านรองคะ
เพื่อความ
ก่อนอื่นเราต้องใส่
ไม่เป็นไร
ปลอดภัย
เสื้อคลุมก่อน
เอา
โอ้ยอะไรนี่
อันนี้คือชุดอะไรนี่
อะไรนี่
ชุดกันฝนตัวนี่
ไม่ใช่มันเป็นชุดกันโควิด
ชุดอะไร
มัน
อะไรนะชุดเขาเรียกอะไรนะ
ชุดอะไรนะ
ชุด KFC หรือเปล่า
LPG
ว้าย
ไอ้หยางสั่น
มันชุดแนวกิน
LPG
LPG เราต้องใส่ใช่ไหมท่าน
ใส่ทุกคน
โอ้
อ่ะแล้วเราลองต้องใส่ไหมคะ
ไม่เพราะว่าท่านเป็นผู้ป่วย
โอ้ท่านเด็กป่วยอยู่
เอ้าท่านเป็นกลุ่มเสี่ยง
คุมเสียงเสียงกับใครล่ะกับเสียงกับท่านนี่แหละเสียงอะไรคะ
ท่านไม่ฉีดยาไง
โอ้ยทำไมต้องให้ลองฉีดต้นลองไม่ได้ฉีดลองหนีกลับแล้วนะช้าเหลือเกินลองหนีกลับแล้วบ๊ายบายทุกคน
ใส่แบบนี้ใช่ไหมคะ
เออเอา
อีปอบ ไม่ใช่กางเกง
เอา เห็นมีป่องก็ได้แง่
โอ้ยอาจารย์ ถ้าฝึกป่านนี้ก็อย่าสอนนักเรียนเถอะสงสารอนาคตประเทศชาติ
เขาให้สูบหัวลงล่าง
ขออภัยค่ะ เอา ฝากอันนี้หน่อย
ฝากอะไร
ฝากอะไร
มวยนี่แหละ
ไม่
ไม่
<laughs> มวยแม่มึงเหรอ
สรุปว่าใครจะเป็นคนฉีดให้และอ่านคะ
คนนี้แหละจะฉีดให้ท่านเพราะท่านรอง
พอนอนลง
นอนท่าไหน
นอนหงายลายคว่ำ
นอนอย่างนี้เหรอ
หงายลายคว่ำ
ขา ฉีดตัวนึง
ฮะยังอ๋อ
เอ็นลงนิดนึงโอ๊ย
อันไหนมันเข้าง่าย
ดันขึ้นดันขึ้นนิดนึง โอเค
ฮะ
เดี๋ยว
อันไหน
นอนหงายก่อน หมอจะตรวจภายในว้าย กูนึกว่าหีช้าง
ปาดนึกว่าหีปลาเข็ง
โอ๊ยอย่ามาสะพูดจาหยาบคายบนโรงเรียนเรา
พี่ออกก่อน พี่ออก
เพียไหนอีกเอาเงี้ย
อะไรนี่ตีเป็นแงมเป็นแงมนึกว่าหีหมู
โอ๊ย
เดี๋ยว
อีตับอีปอบมึงเสือใบหำพอ
ไอ้ผู้หญิงอะไรมีหำ
มาตีแห้งเถี่ย
นอนลงไป
อย่าใบหำพอ
พอ
เดี๋ยวก่อนอื่นหมอจากกายภาพบำบัด
โอ๊ยมันต้องมากับ
กายภาพบำบัดก่อน
ปัดก่อนละ
พร้อม อ้าวอึบอ้าวอึบ อึบ
เอ็นไป
อึบ โอ้ย
โอ๊ย ทำคนอื่นเขาไม่เห็นยัง
เอา หมอเป็นยังครับหมอ
หมอล้มทับเส้นตัวเอง ข้ามขั้นเลย
ฉีดยาได้ป่ะนี่
ต้องฉีดยา
ฉีดได้ใช่ไหมครับ
ฉีดได้
ไปเอาอุปกรณ์มาหมอ
โอ๊ย ขันร้อง มาเบิ่งแย่งออกกันได้บ่ขันร้องก็ได้
ใจเย็นๆนอนลงนอนลงนอนลงใจเย็นๆใจเย็นๆ
โอ้ยโอ้ย
ใจเย็นๆ
อาจารย์โอ้ยสู้ๆเอานั่นเนี่ยยังนี่
อ่ะ นอนลงนอนลง
แม่งบัดนี้เข็มไม่ใหญ่ตายมึงแท้
อะไรหมอ
เดี๋ยว
โอ้ ย เมตตาฉันนั่นเด้อ เข็มก็ได้
เข็มฉีดยาอะไร
หมอใจเย็นหมอ
อ้าว
พอมีวิธีการอื่นหมอ พอมีวิธีการอื่นบ่ฉีดไปดิว่าฉีดบ่ได้นะดิ
มันฉีดบ่ได้ดอกค่ะเฮ็ดจังได
ต้องเส้นตามเข็ม
เส้นตามเข็ม
อ๋อนี่เด้นี่เด้นี่เด้
โอ้ย
มีเข็มตามเส้นอยู่นั่น
ต้องช่วยกัน
ซอยกันบ่หมอ
เขาเปลี่ยนตำแหน่งบ่ได้บ่
บ่ได้ค่ะผอ.บ่สั่นสอนนักเรียนบ่ได้นะคะ
เอาไปจูดากเอาไปจูดาก
โอ้ยไอ้
นอนนอนพอนอนนอนนอน
เห็นตั้งแต่ละบาทนี่
นี่คือเส้นทางของเข็ม
ใช่ค่ะมันต้องไปเหมือนรางรถไฟ
อาจารย์บทพยาบาลค่ะ
โอ้ยขาด
โอ้ย อุปกรณ์ก็ไม่อำนวย
โซโล
อย่าว่าอำนวยไม่ใหญ่กู
อัน
ทำยังไงนี่
ท่านรอง
จับสิจับคุณหมอจับช่วยสิเดี๋ยวคุณหมอจะเป็นคนฉีด
โอ้ยแบบปอบท่านรองกูถามมึงหยดวิน
เหรอ
ต้องงางขาบ่ค่ะ
งาขาเกิน
เอาหมอ
อ้าวหนึ่ง สอ
มาแล้วมาแล้ว
ง
มาแล้ว
อ้าวเสียงหยัง
สัญญาณเตือนภัย
เอาเถอะเอาเถอะ
โอ๊ย
หนึ่งสอง
นะ ฉันว่าแล้วมันจะไม่ไปเอาอย่างนี้คุณหมอแล้วฉันจะจับให้คุณหมอเป็นคนนำร่องเลย
ใจเย็นๆนะท่านรองใจเย็นๆนะใจเย็นๆไว้ก่อนนะท่านรอง
ไปแบบสโลว์
เอาอย่างนี้ได้ไหม
แบบใด
อาจารย์หมวดพยาบาล ให้พอลองรักษาการกองดากดีๆให้เรียบร้อยก่อน
เอากองดักดีๆค่ะท่านรอง
กองไว้ก่อน กองไว้ก่อนนะ
โอ้ยอย่างนี้เขาไม่เรียกฉีดวัคซีนหรอก
ขีดยักษ์สัน
ฉีดดากอยู่
ไป
เห็นดักอีนี่กูอยากกินผักแอปเปิ้ล
พร้อมแล้วไปพร้อมแล้วไป
โอ้ยกูยานแต่เนาะ
เอาให้ลงลูกโบลิ่งเลยนะ
ไปคอยฉีดเด้อ
หอดไปเนาะ
มันมาแล้วเข็มมาแล้ว
ไม่อยากสู้ ว่าแทบเผ็ด
สายไหมฟาดดังกู โคตรแม่มันกูเสือมาใหม่ดิ
อีก กูอยากรู้ว่าใครเป็นคนทำอุปกรณ์
กูดิ โอ้ยเอาเนี่ยฉีดง่ายๆนอนไหมฉีดกันละ
นอนไหม
เอาใหม่พอ
เออ
ไปไป ไป
เอา slow ไหม slow ไหมท่านลอง
เอาใหม่
เอาแบบ slow นะ ท่านลองมาแล้วเข็มมาแล้ว
มันก็มาเย่เขาดากแล้วนั่น
ยี่ห้ามึงกูนึกว่าเข้าโป่ง
โอ้
โอ้ย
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 มึงไม่อยากดักดักดัก
ทั้งใจอันห้องสูบน้ำบ่สู
โอ้ย หมวก
ดัก
หมวกมั่ม
ผอ.เปิดไม้เนี่ยผอ.เปิดไม้เนี่ย
ไม่ก็ไม่เปิด
โอ้ย
ไม่ได้
เอาตัวนี้ท่านผอ.
เกือบกูจะไปในข้างหนึ่ง
โอ้ย ทำไมคนอื่น
เอาล่ะเอาล่ะพอแล้ว
เดี๋ยวให้พูดนิดหน่อย ทำไมคนอื่นฉีดไม่เห็นยากลำบากมันพอฉีดเลยเนี่ยฮะ
อ้าวคนอื่นเขาก็ฉีดโคลนอันนี้ฉีดหมู
อ้าว
โอ๊ยแล้วเราทำยังไงต่อฉีดพอฉีดแล้วนี่ครบเซ็นหรือยังนี่
ครบแล้วค่ะ
ปลอดภัย
ปลอดภัย
เพราะว่าเราฉีดเข็ม2ไปแล้วเข็มแรกค่อยกลับไปฉีด
โอเค
เราวางแผนระยะยาว
โอ้ยเข็มนี่ใหญ่ดีเนาะ
ชอบไหม
พอขอกลับบ้านได้ไหม
เอาไปทำไม ว้าย สกปรกสกปรก
อย่าทำร้ายพอ
เอา
เอาละ
ฮะ
เรียกนักเรียนมา
เอาเรายังเหลือนักเรียนอีกเหรอ
เหลียเราจะมีบุญ
เดี๋ยว
เอาบุญงานอะไรเดี๋ยวนี้
ลอยกระทง
โอ
โอ้
้
ที่เราแจ้งเด็กๆไปไงว่าให้เตรียมสิ่งของมาทำกระทงเอ้าฉันถอดชุดได้ไหมเห็ดจะออกแล้วเอ้าขนาดเลย
เหตุการณ์โรงเรียนเห็นไหมคุณครูต้องไปยืนหน้าประตูนักเรียนจะได้มาแล้วจะสวัสดีไปยืน
เหรอ อ้าว
นักเรียน นักเรียน ถึงเวลาแล้ว ออกมาแล้วลูก ออกมา